เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินทำเลดีท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับพื้นที่เยอะด้วย เกือบไร่นะครับแปลงนี้สามร้อยห้าสิบสองตารางวาติดถนนลาดยาง ค้าขายได้ครับเปิดร้านค้าร้านขายของขายก๋วยเตี๋ยว ทำประโยชน์ได้เยอะครับ ถนนกว้างขวางเลยถนนเส้นหลักครับมีไฟถนนให้ด้วยไม่มืดไม่เปลี่ยว เสาไฟต้นโต วางระบบน้ำท่อน้ำริมถนนให้เรียบร้อยครับ ฝนตกก็ไม่ต้องกลัวแฉะ พื้นที่หน้ากว้าง ยี่สิบเจ็ด เมตร ลึก หกสิบห้า เมตรครับ ตัวที่ดินถมเรียบร้อยแล้วทำเลดีน้ำไฟสะดวกแน่นอน ภายในบ้านก็รีโนเวทต่อเติมเอาอีกนิดหน่อยนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับอยู่ในหมู่บ้านในแหล่งชุมชนใกล้ตลาดใกล้ร้านค้า จะเปิดร้านค้าร้านขายของเองก็ได้ทำเลดีเดินทางสะดวกครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แปลงนี้อยู่อำเภอจักราชนะครับ จังหวัดนครราชสีมายกแปลงในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทครับสามร้อยห้าสิบสองตารางวา ห่างจากอบต.ศรีสุขแค่เก้ากิโลเมตรเท่านั้นเองห่างที่ว่าการอำเภอยี่สิบสองกิโล ห่างโรงพยาบาล ยี่สิบกิโลท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ